คุณเคยได้ยินเสียงเคี้ยวกระดูกกลางดึกหรือไม่ตำนานไทย เล่าถึงผีปอบวิญญาณร้ายที่สิงสู่อยู่ในร่างมนุษย์ภายนอกดูเหมือนชาวบ้านธรรมดายิ้มพูดคุย และใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป แต่เบื้องหลังกลับแอบออกหากินในยามค่ำคืนทุกคืนวิญญาณปอบจะหลุดออกจากร่างล่องลอยเรืองแสงจางๆแสวงหาเลือดสดเครื่องในสัตว์หรือแม้แต่ร่างมนุษย์เป็นอาหารโปรด ชาวบ้านบางคนเล่าว่าเคยได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาตามลมก่อนจะเห็นเงาดำคลานไปตามพื้นดินดวงตาแดงก่ำวาววับในความมืดผู้เฒ่าในหมู่บ้านเตือนเสมอว่าหากใครถูกผีปอบเล็งหมายร่างกายจะค่อยๆทรุดผอมอ่อนแรงโดยหาสาเหตุไม่ได้และไม่ว่าหมอพื้นบ้าน หรือพิธีกรรมใดก็ยากจะช่วยให้พ้นจากเงื้อมือของมัน แม้กาลเวลาจะผ่านไปตำนานผีปอบยังคงถูกเล่าขาน ไม่รู้จบผู้คนในชนบทบางแห่ง ยังเชื่อว่ามันซ่อนอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านไม่ต่างจากเพื่อนบ้านที่คุณอาจเคยพบเจอ และหากในคืนหนึ่งคุณได้ยินเสียงเคี้ยวกระดูกดังมาจากบ้านใครบางคนอย่าลืมว่ามันอาจไม่ใช่เสียงสุนัขแต่คือผีปอบที่กำลังล่าอยู่ก็เป็นได้